สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ต้องไปให้กำลังใจพระเอกปีเตอร์ครอปเดเรนเดลกันก่อน เพราะได้ข่าวว่าอาการฟกช้ำหายเป็นปลิดทิ้ง เพราะมีนางเอกคนดังคอยเยียวยาทั้งร่างกายและจิตใจ จริงไหมคะพระเอกปากกว้าง
ฟิตเปรียทั้งร่างกายและจิตใจเมื่อหมอปราบปีเตอร์คอปได้ยาขนานเอกมารักษานั่นก็คือความรักอันบริสุทธิ์ของนางเอกคนดัง นับดาวว้าวแซบชมพู่อารยา แต่กว่าจะมาถึงวันแห่งความเข้าใจทั้งปีเตอร์ทั้งชมพู่ต้องตั้งหลักทำใจเศร้าเข้าฉากรักไม่สมหวังกันทั้งสองคน โดยสาวชมพู่ถึงขั้นตัดใจเข้าพิธีแต่งงานกับหนุ่มโรแมนติกบิ๊กภูชิสะทำเอาปีเตอร์แทบล้มทั้งยืนเรียกว่าเป็นสัปดาห์อวสานที่แฟนๆต้องลุ้นกันแน่นหน้าอก เพราะมีทั้งการเฉลยความจริงว่าใครคือพ่อของน้อยนา ทั้งการเปิดใจบอกรักแบบไม่หวังที่ดินและทรัพย์สินของนางเอก รับรองหนุ่มบ้านไร่กับหวานใจไฮโซอวสานแบบเข้มข้นหวานมัน happy ending สุดๆไปเลยค่ะ
เป็นอะไรที่ สนุกมาก เกิดเรื่องราวต่างๆนานาที่ ต้องดูอะครับ <laughs> ในที่สุดก็คือยอมรับกันว่าว่ามันมีจริง แต่ว่าเอการที่มันจะลงตัวหรือไม่เนี่ยก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันอีกทีครับ เพราะว่า ปัญหามันเยอะเหลือเกิน
ห้ามพลาดตอนอวสานของหนุ่มบ้านไร่กับหวานใจไฮโซนะคะ งานนี้หนุ่มเตอร์กับสาวชม เขาก็เกาะติดหน้าจอรอ feedback อยู่เหมือนกัน และสาวน้อยคนไหนที่อยากเดินตามรอยรุ่นพี่เข้าช่องสามห้ามพลาดกิจกรรมนี้เด็ดขาด รีบไปสมัครกันเลยค่ะ
งานนี้รุ่นพี่คนสวยสาวดาวพิมพ์ทองวชิราคมพิธีกรแจ้งรายการทางหน้าจอช่องสามที่ล่าสุดเตรียมตัวแจ้งเกิดเป็นหลานสาวคนที่สองของนายพลเออนันต์ในละครของผู้จัดคนเก่งอุพัชนีกับละครเรื่องหลานสาวนายพลที่ได้ฤกษ์บวงสรวงเปิดกล้องไปแล้ววันนี้พี่ดาวมีข่าวดีสำหรับสาวสวยวัยใสที่อยากปูทางสร้างประสบการณ์ตามรอยรุ่นพี่กับการเป็นพิธีกรแจ้งรายการของทางช่องสามให้รีบเตรียมตัวมาสมัครคัดเลือกกันด่วนๆในวันเสาร์ที่สามสิบมิถุนายนนี้ค่ะ
อยากมาเป็นพิธีกรแจ้งรายการตอนนี้ทางช่อง สาม เราเปิดรับสมัครแล้วค่ะ อายุ สิบสามถึงสิบห้า ปีนะคะ ที่ตึกมาลีนนท์วันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ ตั้งแต่ เก้าโมงถึงเที่ยง รับสมัครคัดเลือกแล้วก็ตัดสินในวันเดียวกันเลยค่ะ สามารถโหลดไปสมัครแล้วก็รายละเอียดหรืออยากไปดูรายละเอียดอะไรมากมายได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีวีสาม ดอท คอม ค่ะ น้องๆก็อย่าลืมเตรียมความมั่นใจนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านภาษาไทยเพื่อความคล่องแคล่วนะคะ มาด้วยนะ โอกาสดีๆอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ น้องๆ ก็อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆเลยนะคะ
ที่ขยันเดินสายหาแรงบันดาลใจไม่แพ้ใครก็ต้องผู้จัดคนสวยคุณตู่ปิยวดีมาลีนนท์ที่แววว่ากำลังเตรียมผลิตผลงานคุณภาพมาเอาใจแฟนละครช่องสามล่าสุดชวนพระเอกบีมกวีจากจุดนัดพบวาวานิชารีจาก The Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจและน้องพิงค์สตรอเบอรี่ชีสเค้กไปแสดงความยินดีกับเซเลบชื่อดังโก้กฤตพลทัพพรังสีในงาน Grand Opening ร้าน Coco Fresh Tea and Juice ที่สยามพารากอนพร้อมเหล่าคนดังอีกเพียบอุ้ยหรือพระเอกละครเรื่องต่อไปของค่ายเว็บมีเดียจะต้องชงชาหรือทำน้ำผลไม้เก่งด้วยคะเนี่ยคุณตู่ เคยร่วมงานกันในภาพยนตร์เรื่องเฉือน พอได้มาเจอกันอีกครั้งในหนังจอเล็กหนังดังสุดสัปดาห์กองร้อยล่าผี ที่จะออกอากาศบ่ายสามโมงครึ่งเสาร์นี้ คู่พระนางเจสซี่เจสสิก้าและแม็กกี้สุทธสิทธิ์เลยรวมพลแสดงพลังให้ทีมงานอึ้ง รับส่งบทกันอย่างเข้าขา แม็กกี้รับบทเป็นดินทหารเกณฑ์รูปหล่อคู่กัดของผู้กองฟ้าใสหรือเจสซี่ คุณหมอสาวแกร่งลูกสาวคนเดียวของจ่าเฉยเด๋อดอกสะเดาวครูฝึกประจำกองร้อย การหายตัวไปของจ่าเฉยและทหารอีกหลายคน เป็นจุดเริ่มต้นให้พระนางสามัคคีกันโดยมีซุปตาตลกแอนนาเชิญยิ้มหรือลุงเป๋ อดีตทหารที่ผันตัวมาเป็นพ่อครัวช่วยไขปริศนาให้ แต่เบื้องหลังตัวช่วยคนสำคัญกลับแปลงร่างเป็นตัวป่วนสมาธิ เอ๊ะ หรือไม่รู้ว่าเป็นเพราะเส้นขำของพระนาง ตื้นเขินเกินไปก็ไม่รู้นะคะ ถึงได้หลุดขำกันกระจายแบบนี้
ขนจมูก ขนจมูกออกมาลาดตระเวน จะเล่นอะไร อย่าบอกนะว่าเอาคืน ไม่มีลูกมึงเดี๋ยวไปเบิกลูกมึงที่คลังมา มึงจะเหนียวมึงจะเหนียว
ส่วนพี่เสมากล้ามโตอ้ำอธิชาติจากละครขุนศึกหลังจากฟาดฟันโชว์ฝีมือผ่านมาหลายศึกสงคราม จนแฟนๆประทับใจกรี๊ดกันสลบคาหน้าจอ รอชมกันแบบไม่กระพริบตาแล้ว ล่าสุดกับโค้งสุดท้ายฉากนี้พี่อ้ำขอบอกว่าห้ามพลาดอีกเช่นกันค่ะ เพราะงานนี้ทีวีซีนเขาจัดเต็มอีกเช่นเคยกับความงดงามสุดประทับใจในงานแต่งงาน ตามประเพณีไทยโบราณที่อลังการสุดปราณีต งานนี้ต้องยกนิ้วให้กับความยากลำบากของเหล่าทีมงานทั้งกองถ่าย โดยเฉพาะผู้กำกับอดุลบุญบุตรที่ดูจะเหนื่อยหนักกว่าใครค่ะ ไม่แพ้ฉากรบใหญ่ช้างม้าเอ็กซ์ตร้า ทหารพลรบมหาศาล ก็เพราะว่าเป็นการรวมตัวของนักแสดงแถวหน้ามากฝีมือหลายสิบชีวิต ที่ขนกันมาแน่นๆเกือบหมดทั้งเรื่อง แต่นอกจอต้องยกให้เป็นจอมซนค่ะ กับหลากหลายกิจกรรมที่เรียกว่าจับปูใส่กระด้งกันเหงื่อตกไปเลย
หลังจากฟันฝ่าอุปสรรคนานา
นานนับสิบนานนับสิบปีเลยกว่าจะ
ก็ได้แต่งงานกันใช่ไหมครับก็น้ำบานเลยนะวันนี้
อืมใช่ เพราะว่าผู้กำกับสั่งว่าหลวงพ่อพรมน้ำมนต์อีกพรมน้ำมนต์อีกเต็มที่เลย ตอนพี่ดุลมาซ้อมพี่ดุลก็มาเคาะไว้เต็มที่ เมื่อกี้ก็โดนซะเต็มที่เลย
คือเราก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่พอคัดเสร็จปุ๊บหันไปมองอันหนิงนี่
ค่ะ <laughs> สงสารอาหนิงมากอ่ะ เออ
ฉาก ท้ายๆของเรื่องขุนศึกเรื่องนี้ครับครับผมก็สนุกสนานทั่วหน้ากัน
และพรุ่งนี้แฟนคลับณเดชน์ยายาไปรายงานตัวกันด่วน ในงาน This Land is Our Land The Gallery ธรณีนี่นี้ใครครอง ไปร่วมทำบุญกับ สองซุปตาตัวเป็นๆ สี่โมงครึ่งที่ Central World งานนี้รับรองมีเซอร์ไพรส์จากทั้งคู่บนเวทีแน่นอนค่ะ ตอนนี้ได้เวลาไปมันกับละครภูผาแพรไหม จบแล้วอย่าลืมไปเชียร์ฟุตบอลยูโร รอบน็อกเอาท์แปดทีมสุดท้าย สาธารณรัฐเช็กและโปรตุเกสตีหนึ่งค่ะ และวันนี้ต้องขอขอบคุณเครื่องประดับพิธีกรจากเซฟานีชอวันต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ